สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งอีกเช่นเคยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่งานทอยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับของผมก็ยกดัมรอนะครับรอเข้ากับของตะเวทนู่นนะครับคันเขียวๆพุ่น นะครับให้เข้าทีละสองคันครับก็วิ่งจากตรงนี้นะครับ ทอย อ่าลอกลึกหน่อยนะครับลอกเอาแปะสาบุละไป นะครับเอา ขึ้นไปถมที่ของตัวเองนะครับ ทุกวันนี้ก็เจอแต่งานทอยครับท่านผู้ชม งานเที่ยวก็ยัง ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับสำหรับปีนี้นะครับเพิ่งจะเห็นงานเที่ยวยังไม่ถึงพันเที่ยวเลยนะครับส่วนมากคนก็จะเล่นแต่งานทอย นะครับ เพราะว่าราคามันก็คนละอย่างครับกับงานเที่ยวเนาะ งานทอยแล้วก็วิ่งแค่นี้ครับรถดำเหลือ ห้าสิบบาท นะครับของเราเหลือห้าสิบบาทนะครับ ส่วนอ่าอันนี้เป็นงานที่ เถ่าแก่แมคโครเพิ่นรับเองนะครับ เหลืออยู่ห้าสิบบาทนะครับส่วนรถไถก็ เหลือเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หลังจากเมื่อเช้านะครับก็ฝั่งนี้วิ่งไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้คือวิ่งไม่ได้วิ่งได้แต่ฝั่งนี้ก็เลยแต่งทางเอานะครับแต่งทางให้ขึ้นไปเทกันเทิง แล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าร้อยที่สองนะครับ ร้อยที่สองเพราะว่าสูงครับท่านผู้ชม สูงครับระดับ พื้นงานนานะครับพื้นงานนา กับพื้นบ้านนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณเกือบ น่าจะสองเมตรได้อยู่นะครับที่เทก็อยู่ตรงนู้นครับ เอาต้องเบิ่งทางนี้ต่อเนาะพวกเจ้าจังที่เห็นแมคโคร นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนกันเข้าครับเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกนะครับส่วนรถไถก็ สองคันนะครับของเสี่ยจักรคันหนึ่งแล้วก็ ของอยู่บ้านอีกคันหนึ่งนะครับเพราะว่าเสี่ยจักรมาสายครับเมื่อเช้าก็เลย ให้คันนั้นมาสเปร์แทนตอนแรกก็เลยว่าจะเอาคันนั้นคันเดียว นะครับไปไปมามาเสี่ยจักรได้ออกมาแล้วก็เลย เอาด้วยกันเลยนะครับ สีหน่อยสีหลายกับปันกันเอาเด้อรถไถก็ได้นะครับเพราะว่าก็เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกครับ เมื่อเช้าก็วุ่นวายเลยครับอยู่แถวๆนี้นะครับ ของผมเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าไปยืนอยู่ตรงนั้น นี่ครับตาไทยก็ถอยลงมาเลยครับ ขออนุญาตพาท่านผู้ชมชมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ขึ้นกันขึ้นไปพุ่น อาจจะไปเกียกะรถไถเขานะครับ เปลี่ยนกันเข้าครับคันละสิบเที่ยวนะครับสิบเที่ยวออกสิบเที่ยวออก มาแล้วครับตาไทย ถอยลงมาอย่างมั่นใจนะครับดูท้ายแมคโครด้วย เฮ้ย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  นี่ครับ ก็เป็นงานชาวบ้านนะครับท่านผู้ชม อย่างว่านะครับงานเที่ยวทุกวันนี้ก็ ราคาสูงนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นงานทอยก็ร้อยกว่าบาทครับก็ได้ดินแล้ว นะครับ แต่ถ้าเป็นงานเที่ยวก็มีสองร้อยนะครับสองร้อยขึ้นนะไป สองร้อยห้าสิบเทปล่อยได้ซ้ำนะครับ อันนี้แปลงอย่างแปลงนี้ก็ ตีไว้นะครับตีไว้ก็ ประมาณสองร้อยเที่ยวแต่ผมดูดูแล้วมันมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าข้างล่างก็ เทยัดไว้หมดแล้วนะครับก็เหลือปูจาก ตอกกองนู้นนะครับปูมาเรื่อยๆนะครับ ถึงเขต ตรงไม้นะครับไม้ไผ่ปักอยู่กั้นอยู่ตรงนี้นะครับกับหน้ารถ พอถึงกับ เป็นงานเที่ยวครับท่านผู้ชมพอถึงกับว่าเป็นอย่าง เพราะว่ามันเป็นงานเที่ยวครับ ไม่ใช่เหมา ถ้าเหมาก็ตีไปสองร้อยเที่ยวก็อาจจะมีกำไรอยู่ดิ หลายบาทเลยล่ะ เพราะว่าตีไว้สองร้อย ทำได้ร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยโอ้ยเนาะเนาะท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้านัดก็ ตัก ลอกนาอีกเช่นเคยนะครับ ฝั่งนู้นก็คือเอายากเอาไม่ได้นะครับ ดึงได้เท่าที่ดึงเอานะครับเพราะว่ามันล้มครับ ลมนะครับ แมคโครเกือบมันติดนะครับ ขนาดว่าลอกหน้าซื่อๆนี่ ถ้าพาท่านผู้ชมไปดูฝั่งนี้โอ้ย้อนแสงพี่น้องเบิ่งบ่ได้ ดูฝั่งนี้เอาแล้วกันนะครับ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกครับ ฝั่งนี้อาจจะไม่เห็นภาพกีฬามันๆสักเท่าไหร่เพราะว่า ดินก็ อ่าแน่นดีอยู่แต่ถ้าฟังนี่นี่โอ้ยว่าอยากพากเลยมือเศร้าเนี่ย ว่าสิลงมาถ่ายของเจ้าของก็จำหน้าจำหลังอยู่ ถ่ายไม่ได้ครับถ้าจะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม
เอาดินออกดีบ่วะ
เอามา
อยู่เฮียนหมอลำชุมพร
นี่ครับเปลี่ยนมุมมองครับจากตรงนั้นมาดูตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้บ้างนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ หันตูดชนกันเลยครับ ก็ หนืดๆหน่อยครับท่านผู้ชม หนืดๆแต่ว่าไปได้อยู่นะครับ หนืดๆแต่ก็ไปได้ เนี่ยฟังนี่ได้เทกันนั่นกองหนึ่งอยู่นี่กองหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้อีกสามสี่กองนู่น นะครับของผมก็เป็นหนึ่งในสามสี่กองนั้น นะครับมาดูเสียซีครับล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับเกาะโบ ถอยเทครับ เทตรงไหนเทตรงนี้ข้างล่างเลย นิ่มๆครับไปแบบนิ่มๆ นี่ครับแล้วก็ไปเทข้างบนลงมา เทลัดกันมันต่อไปกันขึ้นไปเททั้งสองข้างบนอาจจะ เกตไม่ทัน เพราะรถไถกับบ่เก่งบันได พอมาสองคันแล้วเสียจักกับล้อเข่าพร้อมกันกับรอบของผม หันมาดูฝ่ายตาไทยครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ย่างไก่เนาะ ย่างไก่เนาะ
สั่งอีกแล้วครับเท่าแก่พักพักว่าสั่น
ไก่เนาะแล้วเนาะเอายาถูกปะ พอไปบ้านงานเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปบ้านงานปะ
เอ้ยไอ้ขึ้นออกแล้วดินทรายอ่ะ ผู้สามองตัวเอาขึ้นนั่นเนี่ย เสาไฟไหม
ห้องเร็วเนี่ย
มองเขาไปก้นสาบางก้อนปีไม่เดียวอ่ะ
ใครว่าด้วยเนี่ย กูมันคือไก่เทีย
ยังวานแล้ว
ไก่หัว
นั่นแหละคือพ่อ
ไปนั่งเดียวหลังเงี้ยซะไป
คือพ่อมองเดียวเนาะ มองหลักเสาไฟอ่ะ
ไปบ่ได้นอนหน้าเบียนกันเลยไปเบียนไปบ้านงานอะไรปะ ไปบ้านงานนะเปล่า
เอาจบแล้วเดี๋ยว
อะ
จบแล้วนะครับต่อไปก็เป็นรอบผมโอ้ยออกได้บ่เนาะกลัว ต่อไปก็เป็น รอบผมของผมครับเสียจักไปหาแนวกินวันนั้นมาอยู่พี่น้องเลย นะครับ แต่เวทเข้าคันแรกครับผม มา เดี๋ยวเราเจอกันช่วงหน้านะครับท่านผู้ชม ขออนุญาต เอารถออกลองเบิ่งก่อนสิออกได้บ่บุ ออกมาได้ครับ โอ้เหลี่ยมตาพี่น้องเลย แบบนี้ครับที่เทก็จะใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับก็จะไล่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 ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นร้อยที่สี่สิบหรือเปล่าสี่สิบ ของผมก็น่าจะมาถึงตรงนี้สี่สิบ มาอีกก็จะเป็นหกสิบน่าจะอยู่ประมาณร้อยแปดสิบน่าจะเต็ม นะครับ เวียดออกครับ ได้ปะ แต่ไทยยังไม่ครบหรือเปล่า นิ่มๆสบายๆครับ ใส่ละมือแม่โคเห็นแต่หน่วยตะเวน ไม่เห็นมือแมคโครเลยครับ เห็นแต่หน่วยตะเวนท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้ก็เป็นแมคโครตักใส่รถดำเรานะครับ นี่ครับเบื้องดินน่วมน้ำ นะครับ ก็จะไปเรื่อยๆครับก็วันนี้ก็กะว่าจะเอาให้เสร็จ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมนะครับผม มีช็อตเด็ดจังไหนเดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ้งนะครับตอนนี้ก็เป็นการทำงานนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับง่ายๆนะครับงานหมูงานเที่ยวไองาน ทอยนะครับถือว่า กว่าจะได้ก็ บืนกันพอสมควรนะครับผมก็ดันกัน สมควรครับ ฝั่งนู้นคือไปไม่ได้เลยปกติจะเข้าฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ก็เลยมาดันทางหน้าเพิ่นลงมานี่ นะครับจังไปได้ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ